สวัสดีครับผมก็อยู่กันใน map Fisch กันอีกแล้วครับผมก็ตอนนี้พี่ได้ทำการตุนเหยื่อไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวพี่จะไปที่ The Depths ท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องเคลียร์ภารกิจอัลบั้มปลาที่ทางน้ำวนน่ะให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะลง The Depths ได้นะ ก็เหยื่อที่พี่ตุนไว้นะครับค่อนข้างเยอะเลยท่านผู้ชม400อันนี้400กว่านะครับอันนี้500น่าจะอยู่ได้ยาวๆอยู่นะครับ ตรงเนี้ย EP มันไม่ค่อยขึ้นแล้วนะครับเลยต้องย้ายทำเลนะครับผมโอเคก็ก่อนที่เราจะไปลง The Depths กันนะครับก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1คอมเมนต์เนาะถ้าใครกดแล้วก็เชิญไปรับชมคลิปกันได้เลย โอเคบอกว่าคุณสำหรับกำลังใจด้วยนะครับก็วันนี้ในณตอนนี้พี่อัดวิดีโออยู่วันที่31ธันวา แล้วก็ได้ข่าวว่าวันนี้มันจะมีไอ้นี่ด้วยท่านผู้ชม มีอัปเดตพิเศษท่านผู้ชมอัปเดตเขาดาวนะครับผมพี่ก็จะใช้โอกาสเนี้ยในการฟาร์มเลเวลไปเลยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะพุ่งไปเท่าไหร่นะครับตอนนี้พี่เลเวล50นะครับผมเวลาที่พี่อยู่ณตอนนี้ก็คือ5ทุ่มครับเวลา5ทุ่มเดี๋ยวพี่ไปตามหาน้องบนก่อนนะครับ อ่ะเจอน้องบนแล้วท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้มันชี้ให้เราไปขายปลาอย่างเดียวเลยอ่ะก็น้ำวนตรงนี้เนาะเดี๋ยวเราต้องตกปลาระดับ mythic ก่อนตัวหนึ่งนะผู้ชมต้องตกเพื่อปลดล็อกก่อนนะครับ มาแล้วท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วมาแล้วใช่ป่ะก็ไม่รู้นะ โอเคมาแล้วท่านผู้ชมตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวนี้แหละ โอเคทีนี้ก็ลงได้เลยนะครับ มาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอัลบั้มปลาก่อนเนาะมันเป็นปลาของเวอร์ติโก้ท่านผู้ชมที่นี่นะครับที่นี่มืดมากลิงมาคนเดียวลิงจะโดนปลาตอดไหมครับ ปึ๊บ จุ๋ม โอเคเดี๋ยวเราต้องซื้ออันนี้ด้วยนะครับโอ้ยตังค์ไม่มีดิโอ้จบเลยไม่มีตังค์ซื้อที่วาร์ปครับและไอ้ลูกศรเนี่ยมันจะชี้ไปถึงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ยท่านผู้ชมพี่ก็เลเวล52แล้วนะก็เดี๋ยวเราต้องตกตรงนี้ยาวๆเลยท่านผู้ชมเราต้องเคลียร์อัลบั้มตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ เราถึงจะไขกุญแจเข้าไปด้านในได้นะครับโอเคไปครับผมลุยฮะมาแล้วลูกกุญแจมาแล้วนี่ครับผม เดี๋ยวลูกกุญแจเปิดถ้ำแล้วนะครับ แต่ ปลาเรายังไม่ครบครับก็เดี๋ยวตกปลาไปเรื่อยๆก่อนนะครับถ้าอัลบั้มครบเนี่ยถึงจะเสียบได้เนาะ ไปเสียบจึกนะครับผม จำไม่ได้แล้วว่ามีเงื่อนไขอะไรอีกหรือเปล่านะนอกจากอัลบั้มปลาครบนะครับโอเคไปลุยกันต่อพี่ชมพี่รำคาญในเส้นนี้มากเลยอะขายปลาเนี่ยไปครับผมลุย ท่านผู้ชมตอนนี้แอดมินมาแล้วนะครับแล้วก็ปลาพี่เหลืออีกตัวเดียวนะครับมาครับก็จะเคลียร์เปิดประตูได้แล้วเนาะ พี่ว่าเบ็ดอันนี้โชคมันเยอะเกินไปนะครับเดี๋ยว พี่ใช้เบ็ดกลางๆหน่อยแล้วกันเนาะใช้เบ็ดนี้เลย เพราะปลาที่พี่ขาดเนี่ยเป็นปลาตัวแรกเลยนะผู้ชมมาครับเอาเบ็ดเด็กน้อยเลยครับ อุ้ย โอ้เปิดมาก็ cosmic เลยครับผมท่านผู้ชมแอดมินเสก cosmic ให้แล้วเราใช้เบ็ดกลางด้วยอ่ะ มาครับผม cosmic ก็ cosmic เปลี่ยนเบ็ดก่อน มาครับผม ได้ cosmic ละก้อนหนึ่งมืดตื้อๆเลย อุ้ย cosmic มาอีกแล้ว เราไม่ได้น้ำยา double มาเลยท่านผู้ชม ตอนไปอังเกิลอ่ะ ได้ไปแต่หิน Exalted เลเวล60แล้ว ตกเคลียร์อัลบั้มนี่ได้ตั้ง10เลเวลท่านผู้ชม อุ้ยอะไรเอาลูกกุญแจ โอ้โหเลเวล62อุ้ยหิน cosmic ครับผม ก้อนที่3ครับผม ไปแล้วได้มา3ก้อนนะผู้ชมอีเวนต์หิน cosmic นะครับ พี่ลืมซื้อกรงปูมานะผู้ชม พี่ว่าตัวสุดท้ายนี่มันต้องใช้กรงปูดักแน่ๆเลยใช่ปะ ใช่ไหมครับ ไม่รู้เราตกไปเรื่อยๆดูก่อนเนาะ อ่ะข้างในมันมืดท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่ขอ warp ออกไปก่อนดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพี่ว่าซื้อกรงปูหน่อย ซื้อกรงปูไปดักหน่อยนะครับอันนี้รังเหยื่อ เกาะแรกมีกรงปูปะอยู่ด้านบนแน่ๆเลย อ่ะเดี๋ยวขายปลาก่อน <laughs> ขายปลาประทังชีวิตซื้อกรงปูก่อนได้ 59,000เหรอโอเคขายหมดเลยครับ แล้วก็ซื้อกรงปู50น่าจะพอแล้วผู้ชม พอไหมเดี๋ยวเอาอีก50พอโอเคพอละตอนนี้เราก็ลงไปแก้มือกันต่อฮะ วิ่งหาน้ำวนอีก โอเคเจอน้ำวนแล้วครับ ไปครับผม เดี๋ยวเราวางกรงปูผู้ชมเผื่อได้นะครับ โอเค วางกรงปูเรียบร้อยครับ อุ้ย อุ้ยอีเวนต์มาแล้วผู้ชม มาด้านในนี้ครับ อุ้ยสกายล่า160โอ้ยตกง่ายว่ะ ท่านผู้ชมเบ็ดนี้ตกสกายล่าง่ายมากครับ โอ้ กระชูด perfect กระจายผู้ชมดูเลเวลดิ84นะครับ-100 -100ก็-100ดิ เจอเบ็ด จิงกาเบลเข้าไป เฮ้ยผู้ชมดูดิ โอ้ เบ็ดเทพ อุ้ย แจ๋ว มาอีกแล้ว โอ้ตกง่ายมากนะผู้ชมเบ็ดเนี้ย เบ็ดเทพของแท้เลย93นะครับ เวลกระฉูด98ครับ ตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ เนสซีเหรอ เนสซีทองคำ โอ้โหสุดยอด ตัวนี้-55ครับ โอ้โหท่านผู้ชม ชิวจัด โอ้โหเนสซีทองคำมาอีกแล้วครับ ตอนนี้ EP คูณ3เนาะ โอเคเนสซีมาอีกแล้วเนสซีทอง มาครับ ตัวนี้-98ไม่รู้ตัวอะไรฮะ แต่มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเบ็ดนี้ไง ดูดิ หลอดเด้งเอาเด้งเอานะฮะ121โอ้-98แล้วครับ126ครับ มาอีกแล้วอะไรเนี่ยคาเคน โอ้ยโดนกัดโดนกัดหลอด กัดแล้วไง ไม่สน ใกล้แล้วครับ โอ้โห cutscene เสียเวลามาก Perfect ด้วยนะเนี่ยท่านผู้ชมทำไมเล่นไป โอ้ เอาก่อนเลยครับผมเมนู Disable Cutscene ไปครับลุยมันจะมีช่วงที่มันแป๊กด้วยนะท่านผู้ชมตอนกดกระดิ่งอ่ะ โอ้ยโมบี้ครับผม รอบนี้ไม่แป๊ก โอ้เลเวล140ครับ143 149ครับ เลเวลก็ฉูดมาก ไม่รู้จะมีอีเวนต์ถึงกี่โมงนะ150ครับ โอเคขึ้นมา100เลเวลท่านผู้ชม ตอนนี้เลเวล151ครับไปเดี๋ยวเราเก็บกรงปูก่อน หุ้ยเรียบร้อยครับผม ปึ๊บมันเป็นกุ้งท่านผู้ชมเราต้องใช้ไอ้นี่จับจริงๆด้วยนะครับ แล้วเราก็ต้องกระโดดขึ้นไปทางนี้ครับ แต่ลูกกุญแจพี่ยังไม่ได้เลยอะ ลูกกุญแจพี่เผลอขายทิ้งไปท่านผู้ชมเผลอขายทิ้งไปต้องตกใหม่เลยครับกะจะได้เปลี่ยนที่อยู่แล้วเชียว หุ้ย อีเวนต์มาท่านผู้ชม อีเวนต์อะไรมาไม่รู้ มืดตื้อๆเลย อีเวนต์ดวงดาวเหรอ กาแล็กซี่ครับ มืดตื้อๆเลยครับ มืดตื้อๆเลยฮะ มาแล้ว อุ้ย156ได้ลูกกุญแจมาครับ162ตอนนี้เห็นแต่กระดิ่งนะผู้ชมมืดมาก ทำไมอีเวนต์เขาต้องทำให้มันมืดๆด้วยอ่ะไม่เข้าใจเลย secret ครับ ดาวครับ167ครับ secret ครับ อุ้ย-99นะผู้ชม-99คืออะไรอ่ะ พระจันทร์เหรอตกพระจันทร์ได้เลยเหรอไม่ธรรมดานะเนี่ย ลูกกุญแจครับ177ครับจะได้เปลี่ยนที่แล้วได้ลูกกุญแจมาแล้วอัลบั้มก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวจบอีเวนต์นี้น่าจะย้ายที่ฮะ183ครับผม183แล้วใกล้จะ200แล้วผู้ชม187ครับ192ครับ200แน่นอนอีเวนต์นี้200แน่นอน ดู195จรวด196ครับ200ครับท่านผู้ชม200แล้ว204ครับ205ครับ มาอีกแล้ว บวก100 209ครับ ดาวนี่มันขึ้น EXP ดีมากเลยท่านผู้ชม มาแล้วครับดาวอีกแล้ว213ครับ ไปแล้ว เรียบร้อย ไปสักทีหนึ่ง โอเค ย้ายที่กันดีกว่าเราปีนครับปีน มาลูกกุญแจเมื่อกี้มีเพียบ อ่ะเดี๋ยวคุยกับผีก่อนใช่ปะ คุยกับผีครับ ไปแล้วเสียบแล้ว เสียงยังดังเลย สั่นสะเทือนมากสั่นสะเทือนมากจะล่วงว่าไม่รู้นะครับเราไม่มี glider นะครับ ไม่ได้ซื้อ glider มา กะโชว์เทพไง เทพไม่รวมกลุ่มนะครับ ล่วงแน่เลยท่านผู้ชม แล้วก็ไม่ค่อยเก่งไอ้นี่ด้วย โอ้ยชอบอุ้ยเสียแวบ มาแล้ว The Depths ข้ามาแล้ว ข้ามาแล้ว The Depths เรียบร้อยเข้า The Depths มาแล้วท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราทะลุไปนู่นเลยเนาะ ทะลุไปด้านในเลยนะครับ มันมีที่โหดไหม อยากได้ที่โหดมากเลยอะหรือว่าซื้อ glider ดีท่านผู้ชมเราควรซื้อ glider นะ glider อันเล็กๆก็ยังดีท่านผู้ชม บอกเลยเล่นเลเวลน้อยๆเนี่ยช่วงอีเวนต์สนุกมากครับและต้องมีเบ็ดดีๆด้วยนะถ้าไม่มีเบ็ดดีๆนี่เล่นลำบากนี่บอกเลยว่าไอเบ็ด Jingle Bell เนี่ยเล่นอีเวนต์แอดมินสนุกมากครับถึงมันไม่มีฟันปลานะท่านผู้ชมแต่มันมีแบบ เขาเรียกอะไรมินิเกมให้เรากดอะ แล้วถ้าใครแบบกดเซียนๆอย่างพี่เมื่อกี้ turn ตัวเองเป็นเซียนซะแล้วใครกดโหดๆแบบพี่เมื่อกี้นะท่านผู้ชมบอกเลยว่าดึงปลาขึ้นไวมากครับขนาดปลาลบ99นี่พี่ดึงแป๊บเดียวเองนะครับ เฮ้ย เฮ้ยมืด เอเลี่ยน มองไม่เห็นบอ โอเคเจอบอแล้ว โอเค217ครับ บอกเลยว่าตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยท่านผู้ชมมืดมาก219ครับ222ครับ ลบ97ไอ้นั่นมาอีกแล้ว226ครับ228ครับ231ครับ233 235 238ลบ99ท่านผู้ชม ลบ99ครับเอเลี่ยนแน่นอน เป็นเบ็ดที่ดึงเอเลี่ยนขึ้นไวมากท่านผู้ชม241ครับ ลบ97ครับ เมื่อกี้วืดไปทีนะท่านผู้ชม244ครับ เอเลี่ยนมาอีกแล้ว เอเลี่ยนตบท้ายนะผู้ชม245เมื่อกี้กำลังเดินนะผู้ชมเรามองไม่เห็นบ่อเลยนะมืดแบบมืดมากครับ เดี๋ยวต้องปีนขึ้นบนนี้ครับ เข้าไปที่ถ้ำกีตันนะครับ เกือบเสียโอกาสตกเอเลี่ยนแล้วเกือบวิ่งชนกำแพงแล้วนะครับก็ตอนนี้เลเวล245แล้วผู้ชม คลิปนี้น่าจะบวกสัก250เลเวลป่ะ โอเคก็เดี๋ยว save จุดเกิดไว้ในนี้เลยนะผู้ชม save ไว้ในนี้เลยครับเพราะว่าตรงนี้มันสามารถ warp ออกได้เนาะ เราไม่มีเครื่องร่อนนะผู้ชมเราโดดแบบปกติได้ปะ โดดแบบปกติได้อยู่นะเพราะว่าไม่มีเครื่องร่อนครับ ปึ๊บปึ๊บ ต้องโดดไปยังไงเนี่ยท่านผู้ชม โดดได้ไหมครับ ปึ๊บ โอเค สุดยอด มาครับผมเดี๋ยวเราจะโดดตรงนี้อุ้ยปลาหมึก อีเวนต์ปลาหมึก มาครับผม EP คูณ5ท่านผู้ชม248ครับ252โอ้ยให้ EP ดีมากปลาหมึกอ่ะ255ท่านผู้ชม258ครับ262ครับ265 268บอกเลยผู้ชมอีเวนต์แอดมินเนี่ยมันเป็น กิจกรรมที่แบบฟาร์มเลเวลสะใจมากครับ272ครับ275 287ครับ อุ้ยบึกดีเจ บึกดีเจให้ EP 30,000นะผู้ชม เรามีหิน cosmic อยู่นะ อยากไป enchant ให้มันติดไอ้นี่เหมือนกันนะครับ เพิ่ม EXP นะผู้ชม290ครับ291ครับ294ครับ บอกเลยนะถ้าพี่ซื้อ EXP คูณ2นะผู้ชมเติม game pass อะบอกเลยกระฉูดกว่านี้อีกน่าจะ500ไปแล้วนะครับณตอนเนี้ยจริงๆถ้าซื้อ EXP คูณ2นะ game pass อะ แต่เรามาสายฟรีไงเนาะ หมึกดีเจ อ๋ออีเวนต์ไอ้นี่ท่านผู้ชมเอาใจคนทำเบ็ดครับ เอาใจคนทำเบ็ด น่าจะเกิดด้านนอกอะ ปลาบูฟนะครับ อีเวนต์ปลาบูฟ โอ้โห ต้องไปตกข้างนอกเหรอ ตกตรงนี้ได้ไหมอะปลาบูฟน่าจะตกข้างนอกนะ แต่เราฟาร์มเลเวลดิเนาะ ไม่ได้ออกไปตกนะปลาบูฟเนี่ย แล้วเขาให้แต่ไอ้นี่อีเวนต์อย่างเดียวเนาะเขาไม่ได้ให้ไอ้นี่มาด้วยนะครับตัวคูณโชค เดี๋ยวจะลองไปตกดูนะผู้ชมแต่พี่ขี้เกียจโดดมาอีกเลย โดดลำบากมากตรงเนี้ย อุ้ยอีเวนต์ขายของนะผู้ชม ต้องแล้วต้องไปแล้วผู้ชมต้องไปแล้วนะครับ ไปครับผม ไปบูธบูดครับ อีเวนต์ขายของอีเวนต์ขายของเดี๋ยวปลดล็อกไอ้นี่ก่อน ปลดล็อกการขายก่อนนะ โอเค ขายทุกอย่างครับ ขายทุกอย่างขายทุกอย่างเราจะรวยไปด้วยกันนะผู้ชมมาดูครับตอนนี้มีตังค์อยู่ 50,000 2,800,000 เราจะรวยไปด้วยกัน โอเคเรียบร้อยหมดคลัง ขายเกลี้ยงเลยครับ เรียบร้อยขายเกลี้ยง เมื่อกี้จุดตกปลาในถ้ำกีตาร์มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วนะท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีแล้วอ่ะก็เดี๋ยวพี่ไปตกที่ซันสโตนแล้วกันเนาะยังพอทำเพจของตัวอังเคิลได้บ้างนะครับ เอ้ย ได้5,700,000เอ้ยเงินมันคูณ2พี่ลืมไปนะผู้ชม ได้5 ล้านเลยเหรอ เจ๋วอ่ะ เอ้ยซื้อครับผมซื้อ ได้ลูน่าซื้อไว้ก่อน เผื่อได้ใช้ ที่รีวันด้วย แล้วก็หินนี่ด้วยครับ รวยตอนนี้รวยบอกเลย อูฟูมาก ลิลิก โอเค เผาตังดีมากเลยนะผู้ชม ช้อปปิ้งกระจาย ไปซันสโตนนะครับ ทำ quest ที่ซันสโตนดีกว่า โอเคอีเวนต์เงินทองไปแล้วเนาะได้ยินเสียงพลุไหมตอนนี้เที่ยงคืนนะผู้ชม อัดคลิปตอนนี้อยู่เที่ยงคืนนะครับจุดพลุกันฉลองปีใหม่นะครับแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผมขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับผม Happy New Year ครับผม วิได้ Exalted Relic มาอีกอันนะผู้ชม วิอีเวนต์อะไรมา มาท่านผู้ชมอีเวนต์มาครับ คูณ8เลยเหรอ ท่านผู้ชม EP คูณ8เลยครับ แต่โชคคูณแค่50เนาะ มาแล้ว มาดูกันครับลบ45ปึ้ง300 304ครับ308ครับลบ64ครับ313ครับ อุ้ยอะไรอะปลาหมึก โอ้ยดูมีรถหลอดด้วย ปลาอะไรเนี่ย โอ้โดนแช่อีกแล้ว เดือดไม่สนเคาะกระดิ่งอย่างเดียวครับ โอ้ยมังกร มังกรอะไรอ่ะคุ้นๆไอตัวฟอสอ๋อ ไอมังกรนั่นนะผู้ชม มังกรในถ้ำอ่ะ326ครับมาอีกแล้วครับผมมังกร มังกรก็มังกรเถอะบอกเลย เจอกระดิ่งเข้าไปครับกระดิ่งนี่เคาะมันมากกัดหลอดด้วยทำอะไรเราไม่ได้นะผู้ชมหลอดเราใหญ่อ่ะ เนี่ย perfect อีกต่างหาก336ครับ มังกรอีกแล้วโอ้โหแจ๋ว เดี๋ยวก็ฉูด พี่ไม่แน่ใจว่ามังกรไว้ทำอะไรบ้าง เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะยังไม่ขายนะครับ ถึงจะมีอีเวนต์ขายเงินคูณ2ก็ไม่ขายเก็บไว้ก่อน345ครับ โอ้โหโหดมากท่านผู้ชม เบ็ดกระดิ่งเนี่ย349ครับ353ครับ EP มันคูณตั้ง8นะท่านผู้ชม357ครับ มาดูกันว่าจะขึ้น500ได้หรือเปล่าท่านผู้ชม ใน1วันเนาะ364ครับ368ครับ371ครับ375ครับ376ครับ380ครับ อุ้ยตู้เย็น383ครับ387ครับ โหจบแล้ว บูทคูณมันหมดไปก่อนเนาะเมื่อกี้คูณตั้ง5สุดยอด คุณผู้ชมอีเวนต์แว่นตามาครับผม อีเวนต์แว่นตามา ปึ้ง388ตัวนี้คูณแค่ 1.1 นะผู้ชมคูณน้อยมากอีเวนต์ fragment อุ้ยสกายล่าลบ105นะผู้ชมลบบ้าอะไรลบ105ใครจะตกได้ถ้าเบ็ดไม่มีฟันปลานี่จบเลยนะสกายล่าตัวเนี้ยเสียใจด้วยครับมาเจอกับเบ็ดจิงกาเบลเราฮะ ตกไวมาก เฮ้ยได้น้อยมากครับผู้ชม 30,000 เองอะ 30,000 เองเหรอ EP นะเมื่อกี้ ได้แค่ 30,000 เองครับท่านผู้ชม389ละอีเวนต์นี้ให้ EP น้อยอ่ะ เฮ้ยตกใจหมด ตกใจหน้าตัวเองหน้าลิงตัวเองเมื่อกี้ มาแล้วแว่น390แล้วครับ391 392ครับผม393ครับ อยากเจอสกายล่าลบ105แบบเมื่อกี้อีกจังเลย 395ครับ โอเค396ท่านผู้ชม EP น้อยมาก อีเวนต์อันเนี้ย fragment เนี่ย คือจัด <laughs> ได้เหยื่อ Starlight Worm ครับ อ่ะเหมือนจะอีเวนต์หมดแล้วท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราเอาเป็ดอันนี้นะไป enchant buff รองก่อนเนาะเพราะว่าเรามีหิน cosmic อยู่3ก้อนท่านผู้ชม enchant buff รองกัน ก็ในใจก็อยากได้ตัว EXP นะครับผมไอตัว อะไรนะวิทนะครับผม buff วิท หรือไม่ก็จะเป็นพวกไอ้นี่ก็ได้นะครับผมไอตัว overclock อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ มันจะได้ดึงไวขึ้นมาอีกนะครับ ไปครับ วิท overclock หรือว่าซีปินก็ได้เพิ่มขนาดปลา เอ้าอีเวนต์มาเฉยเลย ตกตรงนี้ได้ไหมเนี่ย กำลังจะลงไปนี่เลยท่านผู้ชม มือตื้อๆเลยอ่ะ กำลังจะมาทำ enchant เลยครับ มาดูว่า EXP ดีเปล่าตัวเนี้ย อุ้ยดีท่านผู้ชมคูณ2ครับ ได้ EXP 50,000ครับ คิดว่าหมดแล้วอีเวนต์398ครับ399ครับ400ครับ401ครับ402ตกสัก100ตัวเนี่ยเราขึ้น500แน่นอนท่านผู้ชมวันนี้ ได้เบ็ด no life มาแน่ อุ้ยติดไก่พันธุ์ของเราด้วยท่านผู้ชม ไก่พันธุ์จิกาเบลฮะ จิกาเบล403ครับ อัปเดตครับผม กำลังอัปเดต แต่เราก็ไม่สนนะเรามาฟาร์มเลเวลเนาะ405ครับ ปีกนี้ติดจิกาเบลท่านผู้ชม406ครับ จิกาเบลมาอีกแล้ว407 408ครับ409หมดแล้วท่านผู้ชม จบแล้วมาแป๊บเดียวครับอีเวนต์ปีก แล้วเขาก็อัปเดตแล้วเนาะ โอเค ก็รอหลุดเลยท่านผู้ชมของพี่บอกว่ารอหลุดเลยนะครับ ไม่รู้พอหรือเปล่านะหิน cosmic 3ก้อนนะท่านผู้ชม ถ้าได้วิทมาจะดีมากเลยเราจะทำให้แบบเลเวลเราขึ้นไวนะครับ มาครับผมก้อนที่1โอ้โห ก้อนที่2โอ้โหซ้ำไม่ใช่ซ้ำสิ Sparking Shiny ครับผมโอ้ถ้ารอบสุดท้ายออกมานี่เป็นไอ้นั่นจบเลยนะไทฮาร์ดอะโอ้ได้อยู่แช่แข็งจบ3ก้อนนะครับอันนี้ก็ได้ครับ Cryogenic เนี่ยเฮ้ยออกด้านนอกกันดีกว่า ก็เดี๋ยวขอออกเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมเพราะว่ามันไอ้นี่นะครับอัปเดตไปท่านผู้ชมก็เหมือนอีเวนต์แอดมินมันจะจบแล้วเนาะก็เดี๋ยวขอพักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพี่ฟาร์มไปกี่ชั่วโมงขึ้นมาเลเวล409นะครับ ก็ ฟาร์มไป4ชั่วโมงกับ13นาทีนะผู้ชม ถือว่าไวไหม4 ชั่วโมง 13 นาทีขึ้นมา 409 เลเวลครับ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาฟังกันต่อนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจบด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ท่านผู้ชมก็ตอนนี้นะครับผมตอน 1:51 นะแอดมินเขากลับมาแจกนะครับอีเวนต์อีกนะครับไม่รู้จะอยู่นานหรือเปล่านะ รอบนี้คูณ4เลยนะครับ คูณ4คูณ4ไปครับผมปั๊บ โมสกายล่า 160ปึ้ง411แล้วครับ ไปครับผมลุยกันต่อสกายล่าอีกแล้ว412ลุยกันต่อครับ โอ้ย-90ตัวอะไรวะเนี่ย-90เนี่ย ปึ้ง เฮ้ย ไอ้นั่นนี่ท่านผู้ชมเฟกเมนต์คอเซตอะไรอะไรนะคอร์เซล อีทิเรียลดากอน ปึ้ง416ครับ ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ ฉลามอุดูพระอาทิตย์ดิท่านผู้ชม อุ้ย โดนแช่ อ๋อ พี่ใช้ใจโอเจนิก มันก็เลยมีแช่ท่านผู้ชมลืม ปึ้ง ดูต่อฮะ ปึ้ง419ครับ อู้ตัวนี้ตัวยังใหญ่-99ท่านผู้ชม ปึ้ง ท่านผู้ชมคูณหายไปแล้ว ปึ้ง โอ้ยไลเนอร์ซูเปอร์ไซเซอร์สกายล่าท่านผู้ชม หนักหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านหนัก38ล้านกิโล ปาดสกายล่าหนัก38ล้านกิโลที่มันตัวขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวดูตัวที่หนักที่สุดท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมตัวนี้หนัก43ล้าน ตัวนี้หนัก43ล้าน ตัวแค่นี้เองเหรอสกายล่าตัวนี้หนัก38ล้าน แต่ตัวนี้เบ้อเร่อเลยครับ เบ้อเร่อเทอเลย นี่อีกตัวหนึ่งโอเค เดี๋ยวคิดว่าแอดมินน่าจะมาแจกอีกท่านผู้ชม เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงแล้วกันนะครับผม ตอนนี้419ละ419แล้วครับ ใกล้ละใกล้จะ500แล้ว อีกประมาณ80เลเวลก็500ก็จะได้เบ็ดไอตัว no life แล้วเนาะ ไอจ่อลูกพ่อรอแป๊บ อ่ะ พี่คิดว่าแอดมินน่าจะไม่มาแล้ว เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ